เกิดเป็นพวกเองก็ดีไปอย่างเนาะ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ลูกเหรอ มี แต่เขาได้ดิบได้ดีไปแล้ว แต่เขาคิดถึงเราอ่ะ เขาก็คงมาหาเราเองแหละ กินหรือยังอะเราอ่ะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อจะพาพวกเองไปกินหญ้านะ อ้าว นั่นใครมาน่ะ ขับรถหรูซะด้วย กีตาร์ใช่ไหมลูก
พ่อฉันเอง
มาโอ้โหเป็นไงบ้างเนี่ยลูก
พ่อสบายดีไหม
สบายดี แล้วเองเป็นไงบ้างลูก
สบายดีครับ
โอ้ยเกือบ10 ปีที่ไม่ได้มาหาพ่อ ได้ดิบได้ดีแล้วใช่ไหมลูก
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะพ่อพอดีฉันมีเรื่องเดือดร้อนจะมาปรึกษาพ่อหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรอะลูก บอกมาเถอะนะ
ฉันจะโดนยึดรถนะพ่อ พ่อช่วยฉันหน่อยนะฉันเดือดร้อนจริงๆ
แต่จะให้พ่อช่วยอะไรอะลูก
พ่อมีให้ฉันยืมสัก200,000ไหมล่ะฉันจะเอาไปทำธุรกิจกับเพื่อนด้วย
พ่อไม่มีหรอก ทุกวันนี้ขายขี้ควายได้ พ่อก็เอาไปทำประกันชีวิตหมดแล้วลูก
พ่อครับควายพวกนี้ของพ่อหมดเลยหรือเปล่า
ใช่ ทำไมเหรอ
เอาเปล่าครับ
กีตาร์ทำแบบนี้กับพ่อได้ไง
ผมทำอะไร
แอบขายควายพ่อแบบนี้ได้ไง แล้วพ่อจะเอาที่ไหนทำกิน
โธ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรพ่อก็มีเงินคนแก่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอจะบ่นทำไม
เอ็งก็รู้ว่าเงินคนแก่มันไม่พอยังชีพ
แล้วเงินประกันที่พ่อทำไปล่ะทำไมไม่เบิกมาใช้
เงินประกันจะเบิกได้ต่อเมื่อพ่อประสบอุบัติเหตุ
ถ้าพ่อเจ็บพ่อจะเบิกเงินได้ใช่ไหม
ใช่ ทำไม ถามทำไม
ไม่ทำไมหรอก ฉันแค่กำลังดูอยู่ว่าถ้าพ่อประสบอุบัติเหตุพ่อจะได้เงินเท่าไหร่
แช่งพ่อเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้แช่งฉันทำจริง
เฮ้ย
พ่อไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะเรียกประกันให้
กีตาร์ทำไมทำกับพ่อแบบนี้ รู้ไหมมันเป็นเวรเป็นกรรม ตายไปจะเป็นเปรตพ่อมีลูกอยู่แค่2 คน เจ้ามิ้วลูกชายคนโตก็ไม่เคยมาหาพ่อเลย เอ๊ะ ใครมาอีกนะ
ไปหาพ่อกัน
มิว มิวจริงๆด้วย มิวมิวมาเยี่ยมพ่อเหรอลูก
ใช่จ้ะพ่อ ฉันได้ข่าวก็มาเยี่ยมพ่อเลย
เจ้ากีตาร์มันทำกับพ่อเจ็บแสบนักมันอยากได้เงินทำไมมันต้องทำอย่างนี้
พ่อได้ข่าวกีตาร์หรือยัง
ข่าวอะไรอะมิว
หลังจากที่กีตาร์กลับไปกีตาร์ก็ประสบอุบัติเหตุ
ฮะกีตาร์ เวรกรรมตามทันแล้วไหมล่ะ
นี่มิวจะอะไรอาวรณ์กันนานไหมเนี่ยเข้าเรื่องเลยได้ไหมฉันร้อน
เอ๊ะมิวใครอะลูกแฟนหรือเปล่าแนะนำให้พ่อรู้จักหน่อยสิ
ครับครับ นี่ออมออมนี่
ไม่ต้อง ฉันไม่ได้อยากรู้จักญาติเธอนะแค่จะมาคุยธุระให้มันจบจบรีบคุยให้มันจบๆแล้วก็รีบกลับ
ได้ คือว่า
มีอะไรอีกล่ะมิวอย่าบอกนะเรื่องเงินพ่อไม่มีหรอก
พ่อมีที่ไม่ใช่หรอครับ ช่วยผมหน่อยนะ ผมต้องไปเปิดธุรกิจกับออม
พ่อไม่มีใครทั้งนั้นถ้าอยากได้เงินก็ทำร้ายพ่อเอาเงินประกันแบบเจ้ากีตาร์สิ
พ่อ
หรือไม่แกก็เผาบ้านหลังนี้เอาเงินประกันไปฉันจะได้ไม่ต้องมีที่อยู่
หืม ล้างให้ทั่วเลยมิ้ว ข้างในบ้านด้วย ล้างให้ทั่วเลยนู่นด้วย ฮัลโหล อะไรยุ่งอยู่แค่นี้ก่อนนะ ตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่มุมนี้ด้วย จุดเลยมิ้วจุดเลย
โอ๊ย
ให้ไหม้ไปเลยไหม้ให้หมด โทรศัพท์ออมอยู่ข้างในออมต้องรีบเข้าไปเอา
ออมอย่าไปออมออม
ไป
หนูรู้ไหม ทำให้พ่อแม่เสียใจแบบนี้ ตายไปจะกลายเป็นเปรต
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้ฮ้องไห้
มิว
ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสำใบลานทรมานอีหลี
กีตาร์
ปากสำหูเข็มน้อย
มิว
ยาย อีก2-3 วันยายก็มาใหม่นะ เดี๋ยวหนูจะเก็บขวดเอาไว้ให้
จ้าลูก เดี๋ยวยายจะเอาไปชั่งกิโลเนาะ มันจะได้เท่าไหร่
ไม่เป็นไรจ้ะยาย แค่นี้เอง หนูให้ฟรี
มันจะดีเหรอหนู ของซื้อของขายยายเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกยาย ของแค่นี้เอง มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของหนู
จ้า
มายายเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
จ้า
ฮัลโหล ตอนนี้ผมอยู่ซอย16แล้ว บ้านคุณอยู่ไหนครับเนี่ย ตรงเข้ามาเลยซอย16แล้วเลี้ยวขวาจะเจออะไรนะครับ ฮัลโหล อะไรนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับ ผมว่าผมคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ยาย เบาหน่อยได้ไหมครับ ผมถามทางลูกค้าอยู่ หัดมีความเกรงใจบ้างสิครับ
อ้าว ยายก็เหยียบกระป๋องเฉยๆไม่ได้ไปกวนใครนี่
ยายก็อายุมากแล้วนะ ผมพูดด้วยดีๆนะ อย่าให้ผมต้องโมโหนะ
นี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มก็ทำงานของพ่อหนุ่มไปมายุ่งอะไรกับยาย
ผมไม่อยากยุ่งด้วยหรอกนะ รู้ไหมเงินเดือนผมเท่าไหร่
เอาละเอาละยายไม่อยากต่อล้อต่อเถียงด้วยเดี๋ยวยายรอพ่อหนุ่มทำงานเสร็จก่อนก็ได้
ก็แค่นี้แหละ ฮัลโหล โทษทีครับ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย เอกสารเหรอครับ ได้เดี๋ยวผมตรวจดูอีกทีนึง
เฮ้ย โทรศัพท์นี่
เอาลืมได้ไงเนี่ย เฮ้ยไม่น่าลืมเลยเราอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยขโมยโทรศัพท์เหรอ
เฮ้ย ยายทำอะไรอ่ะ ยายรู้ไหมทำลายทรัพย์สินผมแบบเนี้ยผมแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ
ยายไม่ได้ทำอะไร มีคนจะขโมยมือถือ
ก็นี่ไงมือถือใครมันจะมาขโมยแจ้งตำรวจจับเลยดีไหมเนี่ย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆมีเรื่องอะไรกัน
ก็ยายนะสิผมแค่ไม่ให้ทำเสียงดังเอาขวดมาปารถผม
ยาย
ยายไม่มีเจตนาจริงๆนะหนู
ค่าเสียหายเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูรับผิดชอบให้เอง
จริงๆมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากหรอกแค่ขวดพลาสติกเอาเป็นว่ายายแค่ขอโทษผมก็แล้วกัน
ขอโทษพ่อหนุ่มยายไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรอายุปูนนี้แล้วนะอย่าไปทำกับใครอีกนะ เสียเวลาจริงเลย
เอ๊ะ ยายเขาพูดจริงนี่ ยาย ยาย อยู่นี่นี่เอง ยาย หนูเห็นแล้วล่ะที่ยายทำเมื่อเช้าเนี้ย ยายเป็นคนดีจริงๆเลยนะ
ยายก็แค่อยากจะช่วยคนเฉยๆ ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกลูก
ไม่ต้องกลัวนะยาย หนูโพสต์ลงไปในโซเชียลแล้วล่ะ ทุกคนจะได้รับรู้ความดีของยายไง
ขอบใจนะ จริงๆ ยายก็ไม่ต้องการให้ใครมาชื่นชมยายหรอก เพราะสิ่งที่ยายทำมันคือคุณค่าทางจิตใจ
จ้ายาย
เหน็บหนาวได้ทุกเวลา
ฮัลโหลว่าไง ใช่เมื่อเช้ามียายเก็บของเก่าเอาขวดพลาสติกมาปารถฉัน เฮ้ยจริงดิเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันขอดูก่อน เฮ้ยยาย ยายอยู่นี่นี่เอง ยาย ผมเห็นหมดแล้วนะเมื่อเช้านี้ผมขอโทษยายนะครับที่ผมมองยายผิดไป
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม
ผมขอกราบขอบคุณยายมากเลยนะครับที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม มันคือคุณค่าทางจิตใจ
ในยุคที่คนในสังคมล้วนแล้วแต่ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด น้ำใจแห่งการแบ่งปันจึงเปรียบเสมือนน้ำมันหล่อเลี้ยงสังคม ไม่ให้มีคนเห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ สังคมที่น่าอยู่ก็เพราะพวกเราทุกคนช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันครับ
มือที่คอยไกวแปลมือที่จู